ใครเพิ่งมาวัดวังหินเป็นครั้งแรก ใครเพิ่งมาปฏิบัติเป็นครั้งแรกในชีวิต เอาละงานนี้3 วันนี้นะอยู่ด้วยกันนะอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนก่อนนะ กิจกรรมแทรกอาจจะเยอะหน่อยนะ เช่นต้องไปเวียนเทียนไปทำบุญเขาตอนเช้าอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าไม่ว่าจะมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นก็ตามนะขออย่างเดียวว่า นะอยู่อย่าง ตื่นรู้นะทำความรู้สึกตัวไปแค่นั้นแหละ พอยังไงเราก็หลีกหนีจากผู้คนไม่ได้อยู่แล้วนะมนุษย์นี่เป็นสัตว์สังคมยังไงเราก็ต้องอยู่กับสังคมอยู่ดี นะเมื่อจะต้องอยู่กับสังคมก็ ปรับใจให้เข้ากับสังคมให้ได้โดยที่ไม่ไหลไปตาม กระแสสังคมนะ ปรับใจยังไงก็เนี่ยฝึกเจริญภาวนานี่แหละนะ มันถ้าใครไม่มีพื้นฐานมาเลยนะ ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนก็ง่ายหน่อยนะ หน้าที่ของคุณมีอย่างเดียวตอนนี้ อยู่กับตัวเองนะอยู่กับตัวเองไม่ใช่หมกมุ่นครุ่นคิดอยู่กับเรื่องราวของตัวเองนะ อยู่กับอาการของกายและใจของตัวเองแค่นั้นเอง นะกายเคลื่อนไหวรู้จิตเคลื่อนไหวรู้ทำหน้าที่แค่นั้น นะรู้อย่างที่มันเป็นอยู่ นะ ทำหน้าที่ง่ายๆสบายๆอย่างเงี้ยนะพยายามทำให้ต่อเนื่อง แม้กระทั่งจะไปเวียนเทียนก็มีค่าเท่ากันนะ ก็คือเดินไปก็รู้สึกตัวไปแค่นั้นเอง นะ พยายามฝึกตัวเองให้ต่อเนื่องไป นะตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับคนใหม่นะคนที่เคยภาวนามาแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็แค่มาเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนบรรยากาศมั่งก็ดีนะหลังจากที่คร่ำเครียดกับงานมา ยาวนานอย่างเงี้ยนะหาเวลาเข้าวัดปฏิบัติธรรมมั่งก็ดี เพราะเวลาอยู่ในวัดนี่มันจะปลอดโปร่งมากกว่าอยู่ที่บ้านเยอะนะ เพราะอะไรเพราะว่า ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรรับผิดชอบเฉพาะตัวเองแค่นั้น นะข้าวก็มีให้กินที่ก็มีให้นอนอยู่แล้วนะ หันไปทางไหนก็ไม่มีอะไรเป็นของเราสักอย่างมีแต่ของวัดทั้งนั้น นะ มันปลอดโปร่งโล่งเบามันไม่รู้จะไปยึดถืออะไรได้อย่างเงี้ยนะ มีแต่ยึดถือกายใจตัวเองอยู่แค่นั้นแหละ แต่ถ้าอยู่ที่บ้านจะไม่เป็นอย่างนี้นะหันไปทางไหนก็ของกูหันไปทางไหนก็ของกูงั้น รถกูบ้านกู หนักไปหมดนะเป็นอย่างนั้นแต่พอมาอยู่วัดนี่ก็จะต่างละ จะรู้สึกเบากว่าเยอะ นะทีนี้หน้าที่ของเราก็คือ นะถ้าไม่มีเพื่อนมาด้วยนะก็ไม่จำเป็นต้องรู้จักคนอื่น <laughs> ต้องบอกกันนะไม่จำเป็นต้องไปรู้จักใครไม่จำเป็นต้องไปทักทายอะไรใครงั้นอยู่กับตัวเองพูดให้น้อยภาวนาให้มาก นะมาบ่อยๆเข้าเดี๋ยวก็รู้จักกันไปเองนะ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเชิญชวนว่ามากันทุกเดือนเดือนละครั้ง นะมาอยู่วัดกันเดือนละครั้งนะตอนสักปีนึง นะถ้าคิดว่าอยู่ที่บ้าน กลับไปบ้านแล้วรู้สึกมันไม่มีสติสตังอะไรอยู่กับตัวเองเลย แปลว่าเรายังไม่เข้มแข็งพองั้นกลับมาวัด ทุกเดือนนะ กิจกรรมมีอยู่ทุกเดือนอยู่แล้วแหละนะเดือนละ2 ครั้ง 3 ครั้งในซ้ำไปบางที นะทีนี้พอฝึกต่อเนื่องเนี่ยมันจะค่อยเข้าที่เข้าทางไปเองนะ จะเริ่มรู้สึกตัวได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นเอง นะแต่พอมาอยู่วัดสติดีแล้วพอกลับบ้านหลุดโลกไปไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ยอันนี้อย่าอยู่นานนักนะ <laughs> มีเวลาก็เข้าวัดหน่อย หรือหากลุ่มกัลยาณมิตรอะไรเงี้ยแล้วโดยเฉพาะเราจะ มีรายกลุ่มของเราอยู่แล้วนะ ก่อนกลับก็ สแกน QR code เอาไว้อย่างเงี้ยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเข้ามาส่งอารมณ์ทางไลน์ก็ได้นะ ได้เจอหมู่กลุ่มที่เขาปฏิบัติด้วยกันอย่างเงี้ย มันก็จะมีกำลังใจในการที่จะภาวนา นะอันนี้ก็ฝากไว้ นะไม่งั้นไม่มีทางหรอกเมื่อวานก่อนได้มี เจ้าหน้าที่หน่วยงานหนึ่งมา ไอ้คนติดต่อก็เป็นนักปฏิบัตินั่นแหละ นะจะมาอยู่วัดทั้งวันฟังธรรมปฏิบัติธรรมถวายเทียนพรรษาด้วยมาเลย นะ ผ่านไปชั่วโมงเดียวปางตาย <laughs> นั่งฟังธรรม1 ชั่วโมงปางตาย เหลืออยู่ครึ่งวันไปทำไม <laughs> กลางวันเดี๋ยวตอนบ่ายจะกลับแล้ว <laughs> ไปไม่รอดเลยแค่วันเดียวก็ไปไม่รอดแล้วถ้าคนไม่ศรัทธาได้มาเนี่ยนะแต่ถ้าคนมีศรัทธามาเนี่ยโอ้ ให้อยู่ยังไงก็อยู่ได้ นะกินยังไงก็กินได้นอนยังไงก็นอนได้อะไรอย่างนั้นนะแต่ถ้าไม่มีศรัทธามานี่ยากหน่อย นะบางคนก็กลัวผีตะกี้นี้ชวนโยมรู้จักกันมานานเคยไปอินเดียไปศรีลังกาด้วยกันมา ไปเดินป่าเดินขึ้นเขาที่ลาดักด้วยกันมานะก็จะเอ้ยมาอยู่วัด สัก 2-3 วันเซ่อุตส่าห์มาจากปากใต้ มาจากภูเก็ตมาตั้งไกลมาพิษโลกที่ก็มาอยู่วัดมาปฏิบัติธรรมมั่ง ไม่เอาแล้วกลัวผี <laughs> กลัวมานอนคนเดียวแล้วผีจะหลอก นะไม่คิดว่าผีจะกลัวเรามั่งหรือไงก็ไม่รู้นะกลัวอะไรหนาไม่รู้ผีเนี่ย นะ ก็ข้ออ้างหาข้ออ้างไปคนไม่อยากอยู่ นะแต่คนอยากอยู่ไม่มีข้ออ้างหรอก <laughs> ให้ผีหลอกขนาดไหนก็อยู่ได้แต่คนจะอยู่เนี่ย นะ เพราะฉะนั้นก็ เอาเป็นว่าวันนี้เป็นอาสาฬหบูชาต้องถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น นะวันนี้เป็นวันที่มีพระอริยสงฆ์เกิดขึ้นเป็นรูปแรกในโลกนะคือท่านโกณฑัญญะ เป็นวันที่พระรัตนตรัยครบสมบูรณ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ เป็นวันที่พระเจ้าทรงแสดงธรรมการแรกในโลก นะเป็นวันที่เราจะเริ่มก้าวแรกของเราในการปฏิบัติธรรม และจะไม่ถอยกลับไปอีกต้องบอกตัวเองอย่างนั้นเลยนะให้กำลังใจตัวเองนะธรรมจักรภายในตัวเราได้เริ่มหมุนแล้วจะไม่ย้อนกลับไปอีกแล้วอะไรเงี้ย นะบอกตัวเองงั้นเลย ฉันจะเดินหน้าเรื่อยไป นะมันอาจจะช้าหน่อยนะสำหรับคนทำงานนะ เราไม่ได้มีเวลาที่จะมาอยู่กับตัวเองทั้งวี่ทั้งวันได้ขนาดนั้นนะต้องทำงานต้อง สนทนาพาที่กับคนอื่นอะไรเงี้ย นะมันอาจจะไม่เต็มร้อยเหมือนกับที่เขาไปอยู่วัดเอาเป็นเอาตายเดินโยกมนั่งสมาธิทั้งวันหรอกนะแต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่ทำเอาซะเลย นะดีกว่าไม่ฝึกฝนตัวเองเลยนะก็เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้แหละค่อยๆไป นะอาสาฬหะปีนี้เป็นยังไงพอปีหน้าเช็คตัวเองซิผ่านไป1ปีเป็นยังไงปีต่อไปเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะ <laughs> ลองสำรวจตรวจสอบตัวเองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะเห็นประโยชน์ จากการที่ได้มาฝึกฝนตัวเองพัฒนาตัวเองนะ จะสังเกตเห็นได้ว่า ลูกศิษย์วัดวังหินนี่มีทุกวัยนะ <laughs> เด็กเล็กเด็กน้อยมาปฏิบัติกัน วิ่งเล่นมั่งปฏิบัติมั่งไปตามเรื่องนะ ถ้าเริ่มแรกแต่เด็กๆก็โชคดีไปนะ อย่างน้อยมาวิ่งเล่นอยู่วัดก็คุ้นชินกับวัดนะเวลาทำบุญตอนเช้าก็จะเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่พา ตัวน้อยๆมาทำบุญกัน นะช่วงที่มีคอร์สภาวนานุบาลก็มาเข้าคอร์สเด็กๆกันเงี้ยนะ5 ขวบ 6 ขวบอะไรเงี้ย นะมาพากันเล่นเกมจะเจริญสติในวัดเงี้ยนะ ก็เกิดความคุ้นชินเวลามีความทุกข์เกิดขึ้นก็นึกถึงวัดทีนี้ เฮ้ยมาอยู่วัดดีกว่ามาสวดมนต์ดีกว่าอะไรเงี้ย นะ ไม่ต้องไปพูดถึงมรรคผลนิพพานอะไรที่ไหน นะอันนี้คนที่ไม่คุ้นชินกับวัดเคอะเขินนี่เข้ามาก็ไม่รู้จะไปอยู่ยังไง จะอยู่ตรงไหนจะพูดกับพระยังไง นะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเจออยู่ไร เห็นหน้าพระ อาตมาจะไปหาพระใหม่ที่ไหนได้ <laughs> ฟังเราฟังแล้วก็ขำ นะแม่อาตมามาจะ <laughs> เนี่ยบอกให้รู้ว่าไม่เคยเข้าวัดเลย นะไม่เคยทำบุญไม่เคยตักบาตรอะไรเงี้ยมันเคอะเขินไม่คุ้นชิน นี่พอเราเข้ามาวัดอยู่บ่อยๆก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องปกติการที่จะมาสวดมนต์การที่จะมา กวาดใบไม้มาล้างห้องน้ำบางคนเข้ามาล้างห้องน้ำนะมีอยู่สองแม่ลูกคู่หนึ่ง นะมาทุกอาทิตย์นะมากวาดขี้นกบนโบสถ์ชั้นบน <laughs> นกพิราบจะมาขี้เอาไว้ มากวาดขี้นกมาล้างทำความสะอาดโบสถ์นะ นะได้เหงื่อแล้วกลับบ้านนะพานกลับบ้านแค่นั้น นะคือพอมาบ่อยๆก็ชินเพราะวันอาทิตย์ก็พาลูกมาเต็มมาวิ่งเล่นกันอยู่ในวัดนะมาทำบุญตักบาตรกัน นะก็กลายเป็นเรื่องปกติคุ้นชินก็จะมีความรู้สึกว่านี่เนี่ยวัดของเราที่จริงแล้วมันเป็นวัดของโยมจริงๆนะไม่ใช่วัดของพระนะพระโยมมาช่วยกันสร้างเอาไว้ ไอ้ที่สร้างไว้หมดตั้งหลายล้านนี่ ปีนึงปีนึงอาตมาใช้เงินไม่ต่ำกว่า10 ล้าน ที่ทำกันลืมๆอยู่เนี่ย นะล้วนแล้วแต่เงินโยมทั้งนั้นแหละนะ วันเมื่อมาสร้างไว้ก็มาใช้เป็นประโยชน์แค่นั้นเองนะไม่ต้องอะไรมากโยมอาจจะไม่ได้บริจาคอะไรเยอะแยะนะ5 บาท10 บาท100 บาทอะไรนะแต่อย่างน้อยเราก็เป็นผู้มีส่วนร่วม ในการที่จะสร้างถาวรวัตถุทีนี้ถาวรวัตถุจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้าไม่มีการ เจริญภาวนา ไม่มีการทำความดีอะไรเกิดขึ้นในวัดเนี่ยนะ การที่เรามาปฏิบัตินี่แหละมันเราถือว่าเรามาใช้คุ้มค่าหรือใครมาสร้างเอาไว้เนี่ยมีคนมาปฏิบัติถึงมรรคถึงผลทุกคนนึงนี่บุญมหาศาลนะสำหรับเราผู้สร้างเอาไว้เนี่ยนะ เพราะในบุญชนิดนี้บุญที่ยั่งยืนนะพระเจ้าตรัสเอาไว้อย่างนั้นเลยนะปลูกป่าอย่างหนึ่ง ขุดสระน้ำคือสร้างระบบน้ำเอาไว้นะสร้างศาลาให้คนได้มาพัก ผ่อนอะไรพวกนี้ เป็นประโยชน์ทั้งนั้นเป็นประโยชน์ที่ยั่งยืนเพราะมันเป็นสาธารณะนะมันไม่เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะวัดนี่ก็เหมือนกันเวลามาสร้างไว้เนี่ยมันเป็นสาธารณะใครมาใช้ประโยชน์ก็ได้อย่างเงี้ย นะยิ่งถ้าเราเป็นประโยชน์เพื่อที่จะเอื้อให้เกิดมรรคผลนิพพานนี่ยิ่งเป็นประโยชน์สูงสุดเป็นอย่างนั้น นะเพราะพวกเราก็มาใช้กันให้เข้าวัดแล้วให้มีความรู้สึก เหมือนมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ แค่เปลี่ยนสถานที่แค่นั้นเองจะพูดจะคุยจะไป อยู่ตรงไหนยังไงก็รู้สึกคุ้นชินไปหมดเนี่ยเห็นโยมมาจากสุราษฎร์คนหนึ่งเนี่ย มาอยู่นั้นสักพักหนึ่งแล้วเอาคนกับคนในวัดคุ้นไปทั่วเลยทีนี้ก็เลยกลายเป็น เหมือนเป็นอยู่มาบ้านแค่นั้นเอง นะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร นะเพราะฉะนั้นก็ เข้าบ่อยๆนะเข้าวัดบ่อยๆอันนี้เป็นเบื้องต้นนะ วัดแล้วไม่ใช่แค่เข้าวัดนะปลูกศรัทธาให้เกิดขึ้นในจิตตัวเองนะปลูกศรัทธาต่อพระรัตนตรัย นะเริ่มรู้ถึงนึกถึงคุณของพระรัตนตรัย นะไม่ใช่แค่มายกมือไหว้พระแล้วก็จบนะ พระจะไม่มีความหมายอะไรเลยถ้าเราไม่เข้าใจถึงคุณของพระเนี่ยคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยนะ เข้าใจถึงว่าอ๋อคุณธรรมเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ท่านสร้างขึ้นมาด้วยตัวท่านเอง ไม่ใช่แค่มาบวชพระแล้วจะเป็นผู้วิเศษขึ้นมาท่านที่ไหน ถ้าไม่ประพฤติปฏิบัติก็ไม่ได้มีความหมายไม่ต่างอะไรกับญาติโยมทั้งหลาย นะพอๆกันแค่นั้นเองกิเลสท่วมหัวตัวไม่รอดเหมือนกันนั่นแหละแต่ถ้าได้ลงมือฝึกฝนพัฒนาตัวเองแล้วเนี่ย นะไอ้ความเป็นพระ ภายในนะความเป็นผู้ประเสริฐมันก็เกิดขึ้นภายในใจของตัวเอง นะที่ต่อให้โยมไม่ได้มาบวชพระเนี่ยโยมก็สร้างพระขึ้นมาภายในตัวเองได้เหมือนกัน นะสร้างความประเสริฐให้เกิดขึ้น นะทีนี้ความประเสริฐจะเกิดขึ้นก็เพราะมันมีสภาพจิตที่เป็นกุศล นะกุศลจะเกิดขึ้นได้เพราะมีอะไร นะ อย่างน้อยเลยมีสติสัมปชัญญะอยู่นะสติสัมปชัญญะ บ่อยเนี่ยจิตจะเป็นกุศลอยู่บ่อยๆบางทีเราไปทำบุญทำบุญตักบาตรให้ทานถวายสังฆทานถวายเทียนถวายผ้าน้ำฝน อาจจะไม่ได้ทำบุญเลยก็ได้ ถ้าใจไม่ได้เป็นบุญนะ ทำไปหงุดหงิดไปรำคาญไปอย่างเงี้ยนะอาจจะไม่เป็นบุญอะไรเลยก็ได้ หรือบางคนก็หลงบุญบ้าบุญไปทำบุญก็ปลื้มปีติเบิกบานอะไรนักหนาไม่รู้เพลิดเพลินพอใจอยู่อย่างนั้นนั่นแปลว่ามันไม่มีสติสัมปชัญญะอยู่ นะเพราะถ้าเรามีสติสัมปชัญญะดูแลใจตัวเองอยู่ได้เนี่ยมันแปลว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นและของกุศล เบื้องสูงอื่นๆที่มันจะเกิดขึ้นตามมานะเพราะฉะนั้นก็ วันนี้ทั้งวันนะ อาตาปีสัมปชาโนสติมานะ รักษาจิตให้เป็นกุศล เป็นประจำสม่ำเสมอให้มันต่อเนื่องเนืองๆไปอยู่อย่างเงี้ยนะ รักษาใจตัวเองเนี่ยก็เปิดแอร์ตั้งนานแล้วยังไม่เย็นเลย <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับแอร์วัดวังหิน <laughs> นะจิตเป็นกุศลไหมพอแอร์มันอุ่นๆอย่างเงี้ยเป็นกุศลไหมไปดูจิตตัวเองเนี่ยทำไมมันร้อนอบอ้าวแปลกๆอะไรเงี้ย นะลองไปสังเกตลองไปสำรวจตรวจสอบจิตตัวเอง นะ วันนี้นะสำหรับคนใหม่คนเก่าไม่ต้องพูดถึงละคนใหม่นะ ทำความรู้สึกตัวเนืองๆไปถึงเวลาเขาพาเดินพานั่งก็เดินนั่งแล้วพยายามรับรู้ถึงอาการของกาย นะรับรู้ถึงอาการของกายอาการของใจของตัวเองเนืองๆไปรู้อย่างที่มันเป็น นะมันเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงตรงไหนรับรู้ตรงๆ ใจมันเป็นกุศลเลือกกุศลสำรวจตรวจสอบดูใจตัวเอง นะเนืองๆอยู่อย่างนี้ นะนี่ถ้าเราสำรวจตรวจสอบตัวเองอยู่เนืองๆได้อย่างนี้แล้วเนี่ย ก็ จะทำให้ กำลังของสติสัมปชัญญะจะค่อยมีความเข้มแข็งมากขึ้นไปเรื่อยๆ นะฝึกอยู่อย่างนี้แหละตั้งแต่ตื่นนะยันหลับ ตั้งแต่ตื่นยันหลับอันนี้ขอเน้นไม่ใช่แค่เวลามาเดินจงกรมนั่งสมาธินะตื่นมารู้สึกตัวก่อนเลย นะ จะไปเดินเข้าห้องน้ำจะไปกินข้าวให้มีความรู้สึกว่าเรากำลังปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่ใช่ไปบังคับตัวเองให้รู้อยู่ตลอดเวลานะนั่นจะเครียดเกินไป นะให้ปรารภความเพียรอยู่ภายในเสมอว่าเรากำลัง นะปฏิบัติธรรมนะเรากำลังอยู่ปัจจุบันขณะอะไรเงี้ยนะให้เตือนตัวเองเงี้ยอยู่บ่อยๆเป็นประจำสม่ำเสมอต่อเนื่องเนืองๆไป นะตลอดทั้งวัน3วันมาอยู่วัดมันยังไม่ได้อะไรนักหนาหรอก นะอย่าใจร้อนกลับไปบ้านไปทำต่ออย่างน้อยสักเดือนนึง แล้วมันจะค่อยๆเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นแล้วว่าการภาวนาจริงคืออะไร ผ่านไป2เดือน3เดือน4เดือนนะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดทุกข์หมดทุกข์เมื่อไหร่ค่อยเลิกทำแค่นั้นเอง หน้าที่ของผู้ปฏิบัติมีแค่นั้นนะลองฝึกต่อเนื่องเนืองๆไป นะเพราะฉะนั้นมีสติสัมปชัญญะทำความรู้สึกตัวทุกอิริยาบถทุกก้าวย่างทุกการกระทำ ทุกเหตุการณ์ทุกปรากฏการณ์นะ นะนั่นแหละคือการภาวนาทั้งหมดนะ มีเวลานั่งสมาธิให้ได้ทุกวันไม่ใช่เฉพาะ มานั่งอยู่ที่วัดเท่านั้นนะอยู่ที่บ้านก็ต้องหาเวลาที่จะนั่งสมาธิด้วย อย่างน้อยวันละครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยทำให้ได้ทุกวันต่อเนื่องไป นะไม่โดยไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้ออ้างไม่มีข้อแม้อะไรทั้งนั้นนะ วันนี้ไม่ว่างวันนี้ต้องธุระโน่นธุระนี่ไม่ต้องหาข้ออ้าง ถึงเวลานั่ง ขี้เกียจขนาดไหนก็ลุกขึ้นมานั่งอะไรเงี้ยนะ ทำให้เป็นนิสัยอย่างนี้เลยอย่างน้อยก็สร้างกฎสร้างระเบียบวินัยให้กับตัวเองอ่ะ คนที่ไม่มีระเบียบวินัยนี่ไม่พูดถึงอย่างอื่นไม่สำเร็จสักอย่างทั้งทางโลกและทางธรรมนะเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยมีวินัยกับตัวเองบังคับตัวเองให้ได้ นะแล้วก็พอมาอยู่วัดอย่างเงี้ยสิ่งที่ควรจะต้องทำก็คือ มือถือถ้าปิดเครื่องได้ปิดเลย นะ วางได้วางก่อนถ้าวางมือถือยังไม่ได้ไม่ต้องไปพูดถึงจะไปวาง กิเลสอะไรตัวไหนใดๆทั้งสิ้นนะฮะเพราะฉะนั้นวางมือถือให้ได้ก่อนให้เป็นเบื้องต้น นะ หรือไม่ก็โน่นแหละตอนพักเข้าไปเปิดดู มีงานอะไรเข้ามาไหมมีใครติดต่อมาไหมค่อยวางอีกทีนะแต่ช่วงที่ปฏิบัตินี่ นะทำตัวเองให้ว่างๆหน่อยนะอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นถ้าไปอยู่กับมือถือก็จบแล้วนะมันส่งจิตออกนอกอยู่ทั้งวี่ทั้งวันเป็นอย่างนั้น นะฝึกเอาไว้ เอาละจะพูดแค่นี้นะเดี๋ยวเราก็เริ่มลงมือฝึกไปเดี๋ยวค่อยมาปรับกันอีกทีหนึ่งนะ